ท่านจ๊ะท่านจ๋า คลิปสั้นตำนานพุทธคุณมาแล้วครับสำหรับในวันนี้นำเสนอของวิเศษหายาก ในสายของพระเดชพระคุณหลวงปู่ครูบาออบันทิโต แห่งสำนักสงฆ์พระธาตุดอยจอมแวะให้ได้รับรู้รับทราบกันของหายากที่ว่าเป็นล็อกเก็ตครับล็อกเก็ตที่ว่าเป็นล็อกเก็ตสี่เหลี่ยมโอ้สวยงามมาก เป็นรูปหลวงปู่ครูบาออด้านหน้านะ เป็นรูปครูบาออท่านยิ้ม สวยงาม เรียกว่ายิ้มรับทรัพย์ฉากอ่าคุณจะเห็นว่าล็อกเก็ตของหลวงปู่ครูบาออสี่เหลี่ยม ยิ้มรับทรัพย์เนี่ยมีสองสีสองฉากด้วยกัน ถ้าฉากสีเขียวเรียกว่าสีเขียวเหนี่ยวทรัพย์เมตตาดี มหาลาภเรียกโชคโภคทรัพย์ดี ทำมาหากินดีทำมาค้าขึ้น เป็นพ่อค้านักธุรกิจติดต่อการงานเงินต่อเงินธุรกิจเจริญก้าวหน้ารุ่งเรือง ด้านหลังคุณพลิกดูหน่อยที่เป็นฉากสีเขียวเหนี่ยวทรัพย์เนี่ย ด้านหลังเป็นสิงห์เนื้อสีขาวพร้อมตะกรุด เงิน ห้าดอกโอ้หายากไหมล่ะครับอย่างนี้ อุดผงวิเศษคือแร่ทรายเงินทรายทองอุดด้วยพลอยวิเศษนะของวิเศษทั้งนั้นเลยด้านหลังนี่มวลสารเต็มเปี่ยมเลย อุดของวิเศษเต็มอัตราศึก นี่ล็อกเก็ตสีเขียวเหนี่ยวทรัพย์ของหลวงปู่ครูบาออในรุ่นแรกยิ้มรับทรัพย์ส่วนอีกองค์หนึ่งเป็นเนื้อเดียวกันเนื้อล็อกเก็ตเดียวกันนะ แต่ถ้าว่าเป็นฉากสีฟ้า สีฟ้านี่ท่านก็เรียกว่าเป็นสีฟ้าบันดาลทรัพย์ด้านหลังเป็นสิงห์เนื้อสีดำมีกระเช้ามาให้ด้วย แล้วก็มีตะกรุดเงินคู่อุดผงวิเศษเหมือนกันมวลสารว่านยานานาชนิดเกศาจีวรมีเหมือนกันมีทรายเงินทรายทองเหมือนกันจัดเป็นล็อกเก็ตคู่คือสีเขียวเหนียวซับสีฟ้าเมตตา คือฟ้าประทานประทานความสุขความร่ำรวยความสำเร็จให้ในทุกสิ่งทุกอย่างตามแต่ปรารถนาหลวงปู่ครูบาออต้องบอกคุณสักนิดหนึ่งเผื่อหลายท่านไม่รู้จักท่านเป็นยอดพระเกจิอาจารย์ชาวไทยใหญ่นะสำเร็จเวทวิทยาอาคมจากหอคำหลวงนะรัชฉานเลยทีเดียว ปัจจุบันนี่เสียดายมากท่านมรณภาพไปแล้วกายเนื้อเนี่ยไม่มีให้ได้กราบได้ไหว้แล้วแต่ถ้าว่าท่านฝากพลังจิตแฝงเวทวิทยาอาคมขลังในวัตถุมงคลของท่าน โดยเฉพาะล็อกเก็ตสี่เหลี่ยมทั้งสองสีสีฟ้า นะสีฟ้าฟ้าประทาน สีเขียวเป็นสีเขียวเหนี่ยวทรัพย์นะฝากพลังจิตจิตตรานุภาพฝากเวทวิทยาอาคมขลังไว้ในล็อกเก็ตอ่าสองสีแล้วก็เป็นล็อกเก็ตยิ้มรับทรัพย์หลวงปู่ครูบาออท่านยิ้มสวยยิ้มทีไรกวักเงินเรียกทองยิ้มทีไรเรียกธุรกิจการค้าทำมาหากินเจริญรุ่งเรืองจึงเชื่อแน่ได้ว่าล็อกเก็ตทั้งสองแบบนี้เป็นของดีของขลังที่หลวงปู่ครูบาออท่านทำการอธิษฐานจิตปรกปลุกเสกเอาไว้มอบให้กับศรัทธาสาธุชนลูกศิษย์ของท่านที่มีบุญสัมพันธ์มีบารมีต้องกันกับท่านนำไปใช้บูชาจะก่อกำเนิดเกิดความเจริญรุ่งเรืองนานาทำมาค้าขึ้นนี่จึงเป็นของดีที่ผมอาจารย์ชาติ ราชครูนำมาเผยแพร่ให้ได้รู้จักกันครับ